บรรยากาศสดชื่น โอ้โห ยางพารา บ้านหนองสถิตสุดยอด ตอนนี้ผ่าน ไร่ อ้อย สวนยางพาราเต็มเลย อ๋อสุดยอด
อ่าแถวหมู่บ้านน้ำซับ แปดริ้ว บรรยากาศชิลๆมีหมอกลงเล็กน้อย ไม่ต้องไปไกลถึงเชียงราย ถามว่าเราก็มี สำรวจธุรกิจใหม่ <laughs> มีแซวมีแซว <laughs>